สวัสดีจ้ากลับมาพบกับน้องออมรถไถมือสองศรีสะเกษอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้นะคะน้องจะมีรถไถนะคะ เป็นคูโบต้าสามสูบนะคะ L สามหกศูนย์แปด ดี ที ค่ะพี่ๆคันนี้จดทะเบียนปีห้าสี่เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนลอยเด้อค่ะ น้องสิพามาเบิงนะคะคันนี้เดิมๆเลยค่ะพี่ๆรถจดทะเบียนปีห้าสี่แต่ว่าเดิมๆเลยนะคะ เบิงปากใบดันเพิ่นนะคะ ยังมีเห็นสีเห็นขอบเห็นมุมอยู่เด้อค่ะคานรางนี่สีเดิมนะคะ สีเดิม สีเดิมนะคะ แต่ว่าทั้งร้านนี่มีเปลี่ยนชุดฝากระโปรงให้ใหม่นะคะ ตาไฟนะคะ กระจังหน้านะคะ ฝาขอบข้างหลังคากระจกนี่ใส่ให้ใหม่นะคะ แต่โดยรวมแล้วสีเดิมนะคะ โดยรวมแล้วคือสีเดิม ท่อนคลัตช์บ่ทันได้ตัดด้วยค่ะ เกียร์บ่ทันเคยเปิดนะคะท่อนคลัตช์บ่ทันได้ตัดเกียร์บ่ทันเคยเปิดเบาะเดิมโรงงานนะคะ เลขไมล์ขึ้นอยู่หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ชั่วโมงนะคะ ยางนี่เดิมๆตั้งแต่มือออกเลยค่ะพี่ๆมันเป็นยาง สองพันสิบเอ็ด นะคะ ปีห้าสี่กับปี สองพันสิบเอ็ด นะคะพี่ๆอ่ะ ผานหลังเป็นผานสองสองห้า อีโปค่ะ สองสองห้า อีโป อ่ะพอเหลือพอได้อยู่ค่ะ ด้านหลังก็สะอาดสะอาดนี่ค่ะ ฝาไฮบ่ทันได้เปิด ฝาไฮบ่ทันได้เปิดซีลล้อหลังก็ เดิมๆเลยค่ะ อ่า คันนี้นะคะ ระบบไฟใส่ให้แล้ว สปอตไลท์ใส่ให้แล้ว น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้ว เอาไปนะคะ เติมน้ำมันใส่งานได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับ เอฟ ซี นะคะ ที่บอกว่ามาเบิงเบิงมาจากคลิปน้องออมนะคะ สิ่งที่น้องจะแถมให้หนึ่ง เป็นท่อสแตนเลสนะคะพี่ๆท่อสแตนเลสสองเสาค้ำหลังคาสาม อ่าแผ่นรองยางหมองนี้นะคะ แผ่นยางรองหมองนี้น้ำแถมให้เลยค่ะ ใส่งามๆนะคะ สำหรับพี่ๆที่สนใจยางหน้านี่เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ค่ะ อ่าเดี๋ยวน้ำจะลองสตาร์ทลองขับให้ฟังเสียงเบิงนะคะ ว่าเป็นจังไดนะคะ คันนี้เป็นตัวสามหก ดี ที ธรรมดานะคะ เกียร์เพิ่นก็ยังอยู่ข้างขาอยู่คือเก่าแต่ก็ใส่ง่ายอยู่ค่ะพี่ๆ อันดับแรกเฮาก็เหยียบคลัตช์นะคะ เหยียบคลัตช์เฮาก็สตาร์ทนะคะ นี่ เร่งเครื่องเบิงนะคะ อ่า นะคะ เอาดันดินหนาคืนนะคะ ดันดินหนาคืนนะคะ หันหลังคืนนะคะ อ่า เวลาใส่เกียร์นะคะเขาก็นี่ F เดินหน้า R ถอยหลังนะคะเขาก็ใส่ไป ใส่เกียร์ A เขาก็มาใส่เกียร์ข้างขาเขานะคะ โตเป็นเกียร์ C นะคะ อ่า มือเดียวอีกแล้วนะคะ ค่อยๆปล่อยเด้อค่ะ มันสิโป่ง <laughs> อ่า ท่านใดมาเบิ่งรถนะคะ อยากให้เก็บงานหมองใดให้แจ้งได้เด้อค่ะ อยากให้เก็บงานเพิ่มเติมหมองใดให้แจ้งได้นะคะ บ่ได้กินข้าวคำเดียวนะคะ กินข้าวหลายคำ <laughs> สามารถต่อรองราคานะคะเว้ากันได้นะคะ ราคานี้น้องกะจะส่งฟรีให้ สามร้อยกิโลเมตรค่ะ ราคานี้นะคะ จะส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรเด้อค่ะพี่ๆ เดินหน้าเหยียบคลัตช์นะคะ ค่อยๆปล่อยนะคะ ถอยหลังเหยียบคลัตช์นะคะ ชึบ ค่อยๆปล่อย แฮงดีอยู่ค่ะ เดินหน้าแปดถอยหลังแปดด้วยค่ะพี่ๆ เดินหน้าแปดถอยหลังแปดด้วยค่ะคันนี้ อ่า สำหรับรถไถหน้าร้านราคาแสนกว่าบาทก็ยังพอมีอยู่ค่ะ เดี๋ยวน้องจะถือโอกาสนี้อัปเดตให้พี่ๆเบิ่งเลย คันนี้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทด้วยค่ะพี่ๆ สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะคะ เน้นเดิมนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ อยากได้รถไถแบบเน้นเดิมนะคะ เน้นแบบเป็นเดิมๆนะคะ ก็น้องก็แนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ เดิมๆ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งของราคาบ่แพงนะคะ ตัวนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะสำหรับ อ่าคูโบต้าสามสิบหกแรงนะคะ ตัวนี้ยันมาสี่สิบห้าแรงนะคะน้องมีจอดอยู่ข้างหน้านี่สี่คันนะคะพี่ๆยันมาสี่สิบห้าแรงนี่มีจอดข้างหน้าอยู่สี่คันนะคะหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันทั้งสี่คันเลยเด้อค่ะ ตัว แอล เอ ก็หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ธรรมดาแต่เขาติดสติกเกอร์ แอล เอ็กซ์ มาซื่อๆหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันคันนั้นก็หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเด้อค่ะพี่ๆ อ่ะ รถไถยันมานี่มันบ่ค่อยมีเล่มนะคะพี่ๆมันบ่มีเล่มนะคะ มันจะมีบางคันที่มีเล่ม สนใจก็ลองสอบถามเขามาเบิ่งนะคะ คันนี้เป็นคูโบต้าสามสูบแต่ว่าเป็นรุ่น แอล สามสี่ศูนย์แปดเด้อค่ะ คันนี้ เอช ซี ให้ใหม่หมดคันปากใบด้านเปลี่ยนให้ใหม่เด้อค่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทสำหรับอิซากินะคะอิซากิอยู่โดนแทงนะคะ <laughs> อิซากิอยู่โดนแทงนะคะ เพราะว่า อ่าลูกค้าแถวนี้เพิ่นบ่ค่อยนิยมรถรถไถรุ่นอิซากินะคะ คันนี้จัดโปรอยู่ที่ สองแสนห้าพันบาทเด้อค่ะพี่ๆสองแสนห้าพันบาทนะคะ จดทะเบียนปีหกสองเด้อท่านใดสนใจก็สามารถมาเลือกมาเบิ่งนะคะ มาลองขับ รถไถอยู่ร้านไหนก็มีมื้อนี้ก็มี สี่สิบ เข้ามาใหม่ยันมา สามสิบเก้า เข้ามาใหม่ สนใจนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ สี่สิบก็ราคาบ่สูงบ่แรงค่ะเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้เบิ่งนะคะ มื้อนี้นะคะ แล้วก็ฝาก เครื่องอัดเฟืองนะคะ เครื่องอัดเฟือง เอช บี หนึ่งสามศูนย์พัดนะคะคันนี้อยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทพี่ๆ สวยๆ งามๆเลยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เอาไปพร้อมใส่งานได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังหาเครื่องอัดฟางอยู่ช่วงนี้นะคะ น่าสนใจมากๆเลยบ่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าผานพรวนผานบุกเบิก ยกล่องขุดมันมือหนึ่งมือสองโรตารี่มีเมิดนะคะ สอบถามกันเข้ามาได้ ค่ะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายห่างขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกดติดตามให้น้องออมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ